ไอไอตอนตอนที่ใส่แว่นคาดอะ เออไม่รู้ว่า จริงๆอะเราไม่รู้อะไรเพราะมันไม่เห็นจริงๆอะมันไม่เห็นเราก็คำคำคำจับได้มันเป็นก้อนๆ แล้วเหมือนกับว่าโบ๊ทปะ โบ๊ทไม่ก็ทีมงานอะ บอกว่า เอาก้านออกด้วยไอตอนแรกคิดในใจ องุ่นเหรอแต่ทำไมองุ่นมันลูกใหญ่จังวะ แล้วผมเป็นคนกินองุ่นได้ผลไม้ผมกินองุ่นได้อะไรเงี้ย <coughs> ก็ไม่หยิบเอาดึงออกปึ้งก็คิดว่าองุ่นตอนแรก คิดว่าองุ่น เออโบ๊ทบอกอ่ะก็คิดว่าองุ่นก็แบบให้โบ๊ทกิน โบ๊ทกินก็กินแป๊บนึง ก็เลยแบบ ด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรเพราะว่าจับแค่รูปลักษณ์ภายนอกอะแล้วก็มาดม ดมปุ๊บไม่ได้กลิ่นอะไรวะ กัดแม่งเลยแต่แรกคิดว่าองุ่นแต่ถ้าจะตอบองุ่นไซมัสไซมัสคัตไซมัสแคทอะไรสักอย่างอะ ซื้อกิฟต์ไม่ได้ เออแต่แรกคิดว่าผลไม้มันนุ่มๆกลมๆอ่ะ นุ่มๆกัดปึ้งเคี้ยวปุ๊บอืม react แรกกับความรู้สึกแรกคือแบบ จะ มันเหมือนเป็นรสชาติที่แบบเราไม่ได้คาดหวังอ่ะจะอ้วกก็ไม่ได้จะอะไรก็ได้มันแบบว่า อย่างเงี้ยคือแบบว่า ไม่กล้ากลืนอ่ะ แล้วมันก็มีความหวานมันมีความเหมือนแบบ texture มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนกับ มันเหมือนอ่ามันบด หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่ามันเหมือนมันบดแต่ว่ามันหวานแบบ หวานที่แบบ เออหวานเลี่ยนอ่ะ มันบดหวานเลี่ยนแล้วเรารู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ไหมเหมือนมันบดใช่ไหม เป็นครั้งแรกที่ผมกินลูกชุบ เป็นถั่วถั่วบดใช่ไหมเออ ครั้งแรกที่ผมกินลูกชุบแล้วผมแบบเออ เอื้อเลยอ่ะเอื้อ เออโบ๊ทชาร์จไปมากเออเออไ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 อว่าโบ๊ทเห็นว่าโบ๊ทบอกใครนะ เอาจริงอ่ะไม่ไม่เห็นว่าหน้างานแบบคนดูหรือว่าอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนผมกำลังจะกัดอ่ะแล้วแบบผมก็ดูหลายคลิปเนาะแบบว่าโอ๊ตยาโอ๊ตยาโอ๊ตยาก็มีเสียงเสียงแบบแฟนๆที่ไปดูนะวันนั้นก็บอกว่าโอ๊ตยาอุ้ยโอ๊ตไม่กินของหวานนี่โอ๊ตไม่กินของหวานงำเรียบร้อย <laughs> ตกใจมากใช่ผมก็ตกใจเหมือนกัน ตอนแรกอันนี้กล้าแบบสารภาพเลยคือว่าตอนแรกคิดว่าเป็น อ่าองุ่นไซมัสคัตอะไรสักอย่างไซมัสแคทไซมัสคัตอะไรนะ เดี๋ยวลงให้ดูจริงผมดูแบบอะไรที่แล้วแบบว่าสีหน้าแบบว่า อีกแล้วเลย โบ๊ทไวมากใช่เพราะโบ๊ทก็รู้ว่าผมไม่กินของหวาน ใช่สงสารใช่ไหมเออ แพ้ถั่วไหมไม่แพ้ครับถั่วไม่แพ้ครับ ชัดมากคิดว่าจะไปว่า อ่าจริงๆอย่างกินได้แหละแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่ผมแบบ ไม่กินเลยมาสี่ห้าปีแล้วอะ